咆哮は轟いて運命さえも変えてゆく。誓ったなら始めよう永遠に終わら
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ฮะเราก็อยู่กับ เกม RV นะฮะ แล้วก็ เล่นตัวที่มีชื่อว่า Rov:LuBu นะฮะ ตอนนี้เราก็มาเจอกับไอรีนะฮะ ซึ่งไอรี skin นี้ซึ่งเป็น skin ที่ผมอยากได้มากเลยนะฮะ ดูเลือดแล้วไงวะฮะเพื่อน บวกกันได้นะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะฮะก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ โอ้โห SQ มาเลยเนี่ยไม่ได้ดูแฮะ ใครสนมึง อู้ โอ้ไอริสองตัวซะด้วย อ๋อผมลืมบอกไปนะฮะว่าผมเล่นโหมด บังใครกลายเป็นดาร์กนะฮะ <coughs> ชุบวุดเป็นหนึ่งดอก มึงอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยนี่อีหอกหัก กวนติ วัดแม่งเฮีย วัดแม่งไอ้สัตว์อันติวัดแม่งเฮีย ให้กูได้อันนี้ก่อนเถอะ อันติกูยังไม่ทันมาเฉยๆอันติมานี่บอกเลยว่ากู ใส่แน่นอนไอ้เหี้ยกูบอกเลย ติมาปุ๊บกูใส่ไอ้เหี้ยแม่งใครสนมึงวะ มึงเก๋ามากเลยไงฮะ ถามจริง skill Rov:LuBu อาจจะ cooldown นานไปนิดนึงนะฮะสำหรับต้นเกมนะแต่ท้ายเกมนี้บอกเลยนะฮะว่าสนุกแน่นอนนะฮะ ฟาร์มตังก่อน คันวะ มึงมาถ้ามึงมาปุ๊บริวโน่ใส่กูนะกูบอกเลย อันติ มาสิวะกูอันติทั้งโลไอ้เหี้ยมึงมาสิ เบอร์6แล้วไงฮะใครสนมึง ไม่มันกาคีมึงต้องเป็นของกู ไม่ ดีจ้ะ สวนจังหวะสวนจังหวะสวนโอเค เปิดมาใครของมึงก็มาไอสัตว์กูไปละบาย ไปละบายบางใครก็เรื่องของมึงไอหอกหัก โอ้ไปแล้วจ้าโอ้ไปแล้วจ้าโอ้โทนน่ากลัวจังเลย ผมพยายามที่จะไม่เปิดบังใครนะฮะ หมายถึงไอ้ดาหมายถึงไอ้การไกด์ลานนี่นะฮะ เดี๋ยวกูได้ตัดเลือดกับรถเกาะมึงเจอกูแน่ไอริ คันว่ะ เสียงกึกๆนี่ก็อาจจะดังหน่อยฮะเพราะว่าผมเก่านะฮะ เพราะผมคันนะฮะ รถเกาะเจอกู อีหอกหัก ดาร์คสเลเยอร์แล้วไงวะฮะ ดาร์คสเลเยอร์แล้วไงของมึงฮะไอสัตว์ หนีไปดิไอสัตว์กูลุมแม่งไอ้เหี้ยแม่งเกี่ยวเขาเล่นเป็นทีโว้ย เฮ้ยให้ทีแล้วเหรอ ให้ทีแล้วก็ เสร็จกู เสร็จกูป้อมมึง เสร็จไปแล้วหนึ่งป้อม โอ้มึงยังกลายร่างเป็นดาร์กอยู่แล้วเพื่อนโอ้น่าสนใจดีนี่ ทูดาเมจก็เลยของมึงสิวะ มึงมาช้าเกินซิป แต่ไม่เป็นไร รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ว่ามังกรบินเข้ามาบ้านนี่เฮีย เหมือนรู้สึกแบบเหมือนเลี้ยงมังกรไว้อะเฮียเอ้ย10-13ถือว่าสูสีอยู่นะฮะ ซึ่งเงินกูก็อันดับหนึ่งนะฮะ แหม กูนี่คือแบบช่างโหดจริงๆเลย เมื่อกี้มันทำอะไรกับกูไว้ฮะไอหอกหัก เมื่อกี้มันทำอะไรกับกูไว้ฮะไอสัตว์เมื่อกี้มันทำอะไรกับกูไว้ฮะเมื่อกี้มันทำอะไรกับกูไว้เมื่อกี้มันทำอะไรกับกูไว้ ฮะ เมื่อกี้ทำอะไรกับกูไว้ฮะไอหอกหัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูเอานี้ก็ได้ อย่าเอาบัฟกูไอหอกหักเวย กูคายแค่นี้แม่งได้ป่าวะไอ้เหี้ยเอ้ย ใครสนพวกมึงวะพวกมึงบอกก็เรื่องของพวกมึงสิวะ เลยนะ มึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงมานี่ โคสปิดไปไวจังเลยนะเนี่ย แต่ว่าใครสนล่ะ มึงมาเจอกับกูก็ได้นั่นแหละนะมาเจอกับกูก็ได้นั่นแหละนะ มึงมาเจอกับกูก็ได้ ต้องเจอกับใครเราเจอกับกูนี่แหละ เจอกับกูนี่แหละมึงไม่ต้องไปไหนหรอก ปาบปาบ ไปจ้าบาย ผมไม่ได้นั่งเล่นฮะก็อาจจะเล่นแบบไม่ค่อยถนัดหน่อยนะฮะที่ผม skill วืดๆนี่คือแบบว่า ที่ผม skill วืดๆแล้วก็กดไม่โดนนี่เพราะว่าผม ก็อยู่ในห้องของผมนะฮะไม่ใช่ว่าห้องของผมหรอกก็ห้อง แบบใช้ร่วมกันกับพี่แหละแต่พี่ผมก็ เพื่อนไปตาย ได้รับกูเฉยฉาย คริสติมาแล้ว โห10ค่าเลยเหรือเพื่อน มึง support จริงปะเนี่ย โหสนุกกันหรือเปล่า ขอร่วมวงด้วยสิ โดยเฉพาะอีเช่นี่นี่สัตว์ execute มาแล้วครับคิวเลนจังหวะนี้ฮะ ตายไหมฮะคิวเลน execute ไปใช่ไหมครับเมื่อกี้โอ้โห คิวเลน execute มาครับจังหวะนี้สู้กับ Dark Slayer ที่เป็นไอรีนะฮะ ใคร อยู่ใครจะไปนะจังหวะนี้คิวเลนพยายามจูอยู่ครับและไอรีพยายามไล่ไอรีอีกตัวหนึ่งก็มาซ้อนมากันกลางนะฮะ แต่ตอนนี้ฮะจังหวะนี้ฮะ Rov:LuBuเข้าไปช่วยนะฮะจังหวะนี้ฮะ มันใกล้จะรอดหรือเปล่านะฮะแล้วก็เขานะก็เปิด กลายเป็นเด็กมอนเทสเตอร์นะฮะแต่ Rov:LuBuเขาก็ไม่สนนะฮะเพราะว่าเขานั้นหมั่นไส้มากเลยนะฮะ แหม คือแบบเขาจะฆ่าให้ได้ทุกตัวเลยนะฮะแหมคนคนนี้ ช่างแบบไร้เยื่อใยซะจริงๆเลยนะไฟนี้ก็จบลงไปด้วยกันเสียของแรดกับไอรีนฮะของฝั่งตรงข้ามนะฮะและเราก็เสียแค่ คิวเลนนะฮะ ยก2สวยเพื่อน แล้วก็ Rov:LuBu นะฮะก็เปิด ulti ฟรีๆนะฮะแล้วก็รอไป cooldown อีก13 วินะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่า และมากันป้อมนะฮะจังหวะนี้ฮะถือว่าเป็นจอดที่ดีนะฮะจังหวะนี้ ทำไมไอ้นี่ผมก็อาจจะ ตุยบ้างก็ได้นะฮะจังหวะนี้ฮะ Rov:LuBu คนนี้นะฮะ แหมก็อาจจะเหมือนแบบเฮ้ย เมื่อกี้เขาเห็นโทนนะฮะจังหวะนี้ แวนฮะแวนฮะจังหวะนี้ครับซอยโทนหรือว่าโทนจะสวนฮะ แหมไอริมาซ้อนครับใครจะตายครับแหมไอริ2คนฮะ Rov:LuBu ก็ยังไม่เว้นนะฮะ จังหวะนี้ฮะ Rov:LuBu เปิด ulti แล้วฮะจังหวะนี้โอ้โหแล้วก็ตายนะฮะจังหวะนี้นะฮะ Rov:LuBu เขาไม่สนฮะว่าเขาจะเป็นอะไรนะฮะแหมเขาแบบ แล้วเขาก็ตายไปอีกแล้วนะฮะแหม คนคนนี้ จะเป็นการต่อสู้ที่ ดูเดือดจริงๆนะฮะ ซิปโอมา flicker เข้าไปปุ๊บพยายามให้มากันกล้านี้แต่ว่า ซิปเปิดบังใครนะฮะจังหวะนี้ฆ่า ไอริได้นะฮะผมมองไม่ชัดนะฮะจังหวะนี้และซิปก็รอดด้วยนะฮะและซิปของเราก็ฆ่าไป7ตัวแล้วนะจังหวะนี้ แหมช่างเป็นซิปที่แบบว่าไม่ใช่ซิปเลยนะฮะ แหมฆ่า7แล้วคุณนึกว่าแต่ assassin นะฮะจังหวะนี้ แหมเขาคนนี้นี่ช่างแบบเล่นเก่งจริงนะฮะ เขาก็มาเอา buff แดง buff แดงทะลุกำแพงมาได้ไงครับจังหวะนี้ส่วนโทนเขาก็พยายามกันป้อมอยู่นะจังหวะนี้แหม ต้องยอมรับในความพยายามของเขาจริงๆเลยนะฮะสำหรับคนคนนี้ แหมทีมเขาก็เหลือโทนกับวอลไฮนะแต่รู้สึกว่าวอลไฮหรือว่าแวนเฮลซิงนี่น่าจะออกนะฮะจังหวะนี้ แหมโทนก็ค่อยๆโดนคลิปต่อยไปต่อยไปเรื่อยๆนะฮะและก็เกือบตายนะฮะจังหวะนี้ แต่ Rov:LuBu ก็มาฟาร์มป่าเขาอย่างกับเป็นป่าของเรานะฮะจังหวะนี้ อลิ2ตัวพยายามที่จะมาฆ่าผมนะฮะ แหม แวนก็กำลังเอา buff ฟ้าอยู่นะฮะแล้ว Rov:LuBu จะแย่งได้ไหมแย่งไม่ได้นะฮะจังหวะนี้เขาเห็นเป้าหมายแล้วฮะคือไอรินะฮะจังหวะนี้ฮะ เป็นไงครับจังหวะนี้ แหม เขาเปิด Dark Slayer แล้วฮะ คุณลองไปเทียบแล้วล่ะ Dark Slayer โทนฮะเขาเห็นโทนฮะจังหวะนี้ฮะโอ้โหแล้วเขาก็ตายไปอีกแล้วนะฮะ แหมเพราะว่าก่อเกิดเขายังไม่ทันรีนะแหมและโทนเขาเกือบตายนะฮะจังหวะนี้โทนเขาก็แบบของเกิดนะฮะยิงแบบปากปากปากนะฮะซิก็ซิปโลหนีนะฮะจังหวะนี้ยิงโดนยิงยิงยิงโทนยิงนะฮะจังหวะนี้จะมีใครตายหรือเปล่าครับตายหมดตี้นะจังหวะนี้ซิปมีเกิดครับจังหวะนี้โทนก็รอซ้ำแบบอย่างเดียวเลยนะฮะและก็ จบกันหมดแบบหมดทีมเลยนะฮะจังหวะนี้ แหม โทนได้ mega kill นะฮะจังหวะนี้แหมแสดงว่าเขาคนนี้ช่างแบบ damage แรงซะจริงนะฮะ ถึงเขาจะเอาฟาร์มมาแต่เขาไม่ออกธนูฟาร์มนะฮะแหม ผมขอนั่งเล่นก่อนครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ผู้บรรยายนี่ก็คือแบบต้องแบบนั่งเล่นแล้วนะฮะจังหวะนี้อู้หูและ ก็โดน shutdown ไปฮะจังหวะนี้และ Rov:LuBu มาครับจังหวะนี้ครับแล้วก็จะฆ่าได้ไหมนะฮะจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับมาดูกันฮะว่า Rov:LuBu จะฆ่าได้ไหมนะฮะเขาฆ่าได้นะฮะจังหวะนี้ฮะแล้วก็ แหมไอริเขาจะหนีไปแล้วนะฮะ เขาหนีได้นะฮะจังหวะนี้ฮะถึงตามไปแล้วก็มีเพื่อนซ้อนอยู่ดีนะฮะแหมเขาคนนี้นี่ช่างฉลาดจริงๆเลยนะฮะแหม คือแบบว่า ของเขาก็แบบว่าพยายามที่จะมาแบบ เขาพยายามจะพุ่งออกนะฮะจังหวะนี้ฮะแต่ก็โดนซิปโลดักเอาไว้นะฮะ แหมเขาก็จะรอดหรือเปล่านะฮะจังหวะนี้เขารู้สึกว่าเขาน่าจะรอดนะฮะ ว่าเขากลายเป็นอะไรวะ Abyssal Dragon Cray แล้วนะ ก็ตอนนี้นะฮะก็มีการบวกกันเกิดขึ้นนะฮะ แหมตอนนี้ฮะ Rov:LuBu เปิดบังไคแล้วนะฮะจังหวะนี้ฮะแหมเขาก็ไม่สนอะไรทั้งนั้นนะฮะเขาแบบพุ่งไปตีอย่างเดียวเลยฮะแหมเขาก็เปิดบังไคแล้วฮะจังหวะนี้ฮะแหมพยายาม เขาก็ว่าจะไม่พยายามใช้บังไคนะครับเนี่ยโอ้โห ฮะและเขาก็ยิงไปแล้วฮะจังหวะนี้นะฮะแล้วเขาก็พยายามที่จะช่วยเพื่อนนะฮะ คือแบบว่าเขาพยายามที่จะช่วยเพื่อนนะแล้วก็ผลักไปต่ออีกนะฮะแหมแล้วเขาก็จะพยายามที่จะรอดนะฮะแหม อันติยิงไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ฮะยิงยิงยิงไปแล้วก็ตายไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ เขาก็มี Abyssal Dragon Cray Dash มาอีกนะฮะจังหวะนี้ ผมอยากรู้นะครับว่า ไม่ต้องกลายเป็นอันนี้แม่งตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้โหและโทนะฮะก็พุ่งเข้ามานะเมื่อกี้นะ Abyssal Dragon ตัวเมื่อกี้คือโทนะฮะแหมแล้วก็ตายอีกแล้วนะฮะแหมจังหวะนี้ฮะเหลือใครอีกฮะเหลือแวนฮอลเหลือวอลไฮตัวเดียวนะฮะแหมที่ซึ่งออกไปนะฮะและเกมนี้ก็จบด้วยการที่ฝั่งผมชนะนะครับจังหวะนี้ แหมถือว่าเป็นศึกที่ดุเดือดมากเลยนะแล้วมาดูกันซินะครับว่าใครได้ MVP ของตานี้นะฮะ แหมถ้าผมเดาไม่ผิดนะฮะก็อาจจะเป็น ซิป Rov:LuBu นะฮะแล้วก็ อะไรอีกหลายๆอย่างนะฮะเช่นวอลไฮแล้วก็มากันก้านะฮะน่าจะมี4ตัวนี้นี่แหละครับคิวเลนนี่ก็ถ้าคิวเลนได้นี่ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เลยนะจังหวะนี้ MVP คือซิปแน่นอนครับ damage 17% นะฮะแหม และ Rov:LuBu นะฮะ และลูมาดูกันที่ Rov:LuBu ได้ทำลายป้อมไป2ป้อมนะฮะและมันก็ได้ฟื้นฟูพลังชีวิตไปกี่ประมาณหน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสน800,000 HP นะฮะเกือบ900,000เลยนะส่วนคิวเลนนะฮะก็หยุดมือสังหารต่อเนื่องไปได้1นะฮะ แหมแล้วก็แวนนี่ได้นาทีละ952นะฮะแหมถือว่าเป็นเงินที่เยอะจริงๆเลยนะฮะจังหวะนี้ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอกราบขอบพระคุณนะฮะท่านผู้ชมที่เข้ามา ชมทุกท่านกันด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับบาย